ดีครับวันนี้เรามาเจอร้านอะไรก็ไม่รู้ครับคนเยอะมากๆเลยครับ อ๋อที่แท้เป็นร้านเครปญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับราคา20 บาทได้2ไส้นะครับสามารถเลือกไส้ได้นะครับ ถ้าต้องการ3ไส้25 บาทใส่ไข่30 บาทเท่านั้นเองหูทำรวดเร็วมากครับเรามาดูวิธีการทำครับ นี่ครับมาแล้วครับปื๊ดตรงไปหมุนครับโอ้โหขั้นเทพครับ ปื๊ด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  นี่ครับ ตัวนี้ใส่ ช็อกโกแลตนะครับโรยหน้าครับ รวดเร็วมากครับ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต หลากหลายไส้นะครับ เลือกได้2ไส้นะครับถ้า3ไส้25 บาทนะครับ ต้องวางไว้แป๊บหนึ่งนะครับถึงจะกรอบนะครับแบบนี้ครับ เสร็จไปแล้ว1ไส้ครับ ต่อไปดูต่อครับวิธีการทำแป๊บเดียวครับล้างหน้ากระทะแป๊บหนึ่งครับ นี่ไส้ครีมนะครับตัวนี้ไส้ครีม บวกด้วยไส้ใบเตยครับ
อะไรพี่วานิลาใช่ไหมเรือช็อกโกแลต
ครับแล้วก็ตัวนี้ใส่3ไส้นะครับตามด้วย ตัวนี้คืออะไรครับ
กล้วยหอม
กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมจอมซนครับ รวดเร็วทันใจ นะครับเสริมนมเข้าไปอีกครับ อร่อยจุใจแน่นอนในราคา25 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้า3ไส้แบบนี้25 บาทครับ สดอร่อยสะอาดปลอดภัย รวดเร็วทันใจครับนี่ครับ เสร็จอีก1ชิ้นครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเพิ่มกระทะแล้วครับแบบนี้ครับ ต่อไปครับเป็นเมนูหมูหยองพริกเผาครับ หมูหยองพริกเผาหมูหยองพริกเผาครับ พริกเผาตัวนี้ได้จากพริกเผาแม่ประนอมนะครับ <laughs> สดสะอาดปลอดภัยเผ็ดได้ใจต้องพริกเผาแม่ประนอม ตามด้วยหมูหยอง ครัวคุณชาย ตามด้วยซอสพริก ซอสมะเขือเทศมายองเนสพร้อมนมสดนะครับ นี่ครับรวดเร็วทันใจปลอดภัย ครับอาหารที่ทุกๆคนชอบครับ ก็สามารถอุดหนุนได้ครับเป็นรถ พ่วงข้างนะครับ ร้านเครปญี่ปุ่นครับ ปกติวิ่งอยู่ที่ถนนอุบลตการนะครับวิ่งไปวิ่งมาแถวหมู่บ้านต่างๆครับ ขายถูก ครับราคาไม่แพง อิ่มอร่อยแน่นอนในราคา20 บาทนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
นะครับ